ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม โอ้ย
ครับ
หายหน้าหายตา
ครับ ออกขอน้ำออกไปก้อนหมู <coughs> งวดก้อนออกไปเห็นบ่ เลขวันมัน805เห็นบ่เอางวดนี้เอาเลขวันออกก่อนเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาแถวบนเลข8ครับ
แถวบนเลข8
ต่อมาเลข6ครับ
เลข6
ครับแถวที่2เลข4ครับ
เลข4
เลข6โอ้เลข4เลข1ครับเลข1
เลข1
เลข3
อันแถวแรกนี่มี2ตัวป่ะครับ
ครับข้างบนนี่มี2แถวกลางมี3
อ๋อมี3
แถวใต้นี่ มี4
แถวใต้มีตัวใดแน่ครับ
มี4ของแถวเลข4นะครับ
ฮะ
เอามีอันแถวกลางก็มีเลข4แถวใต้ใครมีเลข4อีกตัวหนึ่ง
โอ้เลข4แถวที่3นี่เลข4อีกตัวหนึ่ง
บัส ครับบานี้เลข5นี่ผมก็เลข1ครับ
เลข5ตรงกับเลข1
ครับผมนี่แหละมันมี8มี6มี4มี1มี3แถวสุดท้ายนี่ก็จะมี4มี5ครับ
ครับผม
อ้าวเลขบนครับตอนนี้เลขบนครับ
เลขบนบ่ปะเนี่ย
ครับบนครับ
ครับ
95
95
60
60
17
17
82ครับ
82
เอาเลขล่างบานี้ครับ
ล่าง
28
28
93
93
40
40
15นี่แค่นี้แหละครับผม
15
ครับ
มีครูเน้นบ่ลุง
ฮะ
มีครูเน้นบ่ครับเนี่ย
ขอ
มักครูใด
เล่นกับที่95ท่อนตัวครับ
อ๋อเน้น95เนาะ
ครับ95ครับ
ครับเน้น95
ครับผม
ครับ
ครับ95กลางกับที่28ต้นตัว กูเน้นๆครับ
ข้างล่าง28เนาะครับเนาะ
ครับอัน
ครับ
ก้อนนี่เห็นว่าอันเลขวันมันเข่าอยู่ด้วยครับ
ครับเขาเลขวันอยู่ครับ
ค่ะเลขวันเข่าอยู่ครับเขา
เห็นเขาเลขวันนะครับ
ขึ้นไปอยู่แล้วครับผมเห็นนั่นกันครับรถเกี่ยวเขาเกี่ยวเขาไปล่างอยู่
อ๋อ
เอาแค่นี้นะครับเพื่อนครับ
ครับผมขอบคุณอะไรครับลุงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ เอานะครับบัดที่นี่ไปไว้มาไว้ <laughs> เอา อันนี้เลขประจำวันเพิ่นนะครับ นี่นะครับ เลขประจำวันของเพิ่น ลุงสมศักดิ์นะครับ เลขประจำวันก็สิมี8มี6มี4มี1มี3มี4มี5ว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้เลขประจำวันนะครับเด้อเลขประจำวันพี่น้องเบิ่งเลขประจำวันอยู่นี่แล้วก็มาเบิ่งเลขสูตร4ทิศของเพิ่นนะครับอันนี้เพิ่นแยกบนล่างให้นะครับ อันนี้เป็นสูตร4ทิศนะครับเด้อ นี่อันนี้เป็นสูตร4ทิศนะครับ เพิ่นแยกให้บนนะครับ บนนี่ก็จะเป็น95 60 17 82นะครับ แต่ว่าล่างนี่ก็จะเป็นตัวกลับกันอีกแล้วนะครับเนี่ย ระหว่าง82กับ28นะครับล่างสิมี28 93 40 15นี่เป็นสูตร4ทิศของลุงสมศักดิ์นะครับเพิ่นแยกบนล่างให้แล้วครับเด้อ นี่เพิ่นแยกให้แล้วบนล่าง บน4คู่ล่าง4คู่นะครับ ลืมถามเพิ่นนะครับว่าให้กลับบ่ ลืมถามเพิ่น พี่น้องกับเบิ่งเอานะครับเบิ่งเอาไปเปรียบเทียบนะครับนี่ เปรียบเทียบ เลขกำลังวัน เลขประจำวันเพิ่น แล้วก็เอาสูตร4ทิศของเพิ่นนี่ ไปเปรียบเทียบเบิ่งอีกนะครับกับเจ้าอื่นสำนักอื่น ว่ามันจะมาตัวใด หรือมันจะมาเลขประจำวันตัวนี้บ่ ก็เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนไปได้หมด พี่น้องก็ วิเคราะห์เบิ่งนะครับ ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ เดี๋ยวผมสิหาสถิติเก่าเพิ่นมาให้เบิ่งนำ นะครับ บ่รู้ว่าผมเขียนใส่สมุดเล่มใด บางเทื่อก็เขียนใส่สมุดเล่มอยู่กับที่บางเทื่อก็เอาเล่มภาคสนามมาเขียน ก็เลยหายากบัดที่นี่ <laughs> หาบ่เจอนะครับหาบ่เจอ แต่ว่าสูตรสี่ทิศของเพิ่นงวดที่ผ่านมาเนี่ยมันเข้าเลขประจำวันเพิ่นนะครับ เข้าเลขวันเพิ่น พี่น้องก็พิจารณาลองเบิ่ง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ลองเปิดเบิ่งเล่มนี้นะครับว่าสิมีของเพิ่นบ่ มีสูตรสี่ทิศเพิ่นบ่อยู่ในนี้ บ่มีนะครับ ถึงบ่มี ข้อมูลตัวนั้นแต่ยังมีข้อมูลตัวนี้นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ไปพิจารณาเบิ่งนะครับ สูตรสี่ทิศของลุงสมศักดิ์นะครับ บางเทื่อเพิ่นก็ โทรมา ช่วงแอดมินอยู่ในรถก็ได้กระดาษอีหยังก็เขียนจดไว้ก่อน นั่งอยู่ในรถนะครับ ก็คงสิเป็นโชค คือเก่านะครับ สำหรับแนวทางของลุงสมศักดิ์นะครับสูตรสี่ทิศ สูตรสี่ทิศนะครับเด้อ เจอแล้วนะครับนี่ ข้อมูลเก่าเพิ่นงวดที่ผ่านมานะครับ ลุงสมศักดิ์นะครับมันเข้าเลขประจำวันเพิ่นนะครับ805นะครับมันเข้ามาแบบนี้นะครับ นี่สูตรสี่ทิศของลุงสมศักดิ์นะครับ ที่แรกแอดมินเก่ามาเว้าอยู่เอาเปียวมาลงวางจักอยู่ไสว่าซั่นหาบ่พอ <laughs> หาจังใดก็หาบ่พอ เอาบัดนี้เห็นแล้วนะครับ เจ้าของวางเองเอาไว้เองแล้วก็ลงเอง มีแต่เฮ็ดเอาเองหมด <laughs> นี่ข้อมูลงวดที่ผ่านมานะครับ มันไปเข้า เลขประจำวันเพิ่นนะครับ นี่เพิ่นสิแยกจังซี่นะครับ นี่ข้อมูล งวดที่ผ่านมานะครับสูตรเพิ่นบ่เข้านะครับแต่ไปเข้าเลขประจำวันเพิ่น บ่แน่นะครับงวดนี้อาจจะออก มาทางเดียวกันก็เป็นได้นะครับ นี่นะครับ อาจจะออกมาทางเดียวกันก็เป็นได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบ่แน่นอนนะครับเด้อ พี่น้องก็เบิ่ง เป็น แนวทางนะครับเบิ่งเป็นสถิติ เอาขอให้พี่น้องโชคดีโชคมัน นำกันทุกท่านทุกคนนะครับพี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้ออันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องของเขาก็เปลี่ยนแค่เพียงสื่อนำเสนอนะครับ พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับพบกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ